จินเมยนเหมืนนแม่จินหนีเหมยจินเหยรู้จินเหมยแ่เพิ่แล้วก็จินนมาพี่นไมเปิดภาพมามื่ี้กับเน้นแอปันปากระป๋องบาผัวนี่ติดดีเจเห็นเ่ัไงอท์ค่วังเดหนสองสามสี่ห้าหเดแปดเก้าเก้าคนี่นี่สบายดีเ้อสบายดีสบายสบายดี ก่อยฮ่อนจนเพื่อออกดังเออนั่งตันไปแล้วนี่นะใช่แล้วฮอนทั้งนี้โอ้าเจนี่ตื่นบ้าดิทั้งนี้เราตืแนใช่ดุใช้เื้อะฮะอือเห็นไทยมันแจ่มว่ากันไปใส่พี่น้องเลยอุ่มดุอุ่มเต่าผูกมาไปโยมนี่อุ่มลูกผูกมาเสือเนี่มันใหญ่อยู่แล้วคดใหญ่อยู่แล้วใจเสือมใหญ่กลุ้มกลุ้มมันหนาว

มปวดเท้ปวดขาคนยอมันยิ่งจงมาเตะทางเขาวาดไปท UH> <uh uh umm ี่ทางนัน่นปวดวันบ้านหนีบบันแต่ขาไม่ปวหนีบที่ขาไม่ปวดหนีบขาคอยหนีบจนได้ขาเดินหนีบเองนี่นะทูระดักทูใะเจนสบายดีปุ๊บเลยสบายดีระดับสบาไดีบดรแจุดมันถ่วงผุดดังเลย บายูราสบายดีไม่หวยนไม่หวยนุ่มต้องจับหมวกไม่หิ้ลงมาเนี่ยดิ้านตะเวนแน่พี่้องเอ้เปิดเดลกับบุคอลมีไปได้ลูกค้าก็ได้สบายดีลูกแต่ร้านจเมานจับไปนับด้เกินเซนล้ั่เนาะยเนล้ำชั่วันนี่เลยเมิน่งเงิน่เีบน้ตอมันมันแต่แถวนี้แหละแต่ว่าไปไปกั กะพามาเยี่ยมมีตู้ยเออแม่น่นี่แหละแมนบ่แมนบ่่นพุ่นพี่น่งคุณกตลาคุณไอันนี้ขายรถได้นี่จอดรถอันจอดไนก็ลงไปซื้อได้จ้ะจังมาอเนี่ยนี่นีแม่บอกโดนเลกน้อยลรเปอตน้นีนาเน่าล้นานหาพุบริเวณช่วงกับตลาดเลยนี่ช่งกับตลาดเลย ตื่นกับหมอพ่นนอนนสยาว่าสิมาบือนหมัดหมอพ่อนก็ได้มมามนีเตูยิงเขียวแลวให้นลานไปนะเพียงปล่อยนี่เลยนี่เไปไนเออนี่เด้แ่นบอสแ่น้พ่อเนี่ยรังเข้าไปนี่หมอตื่นมาแล้วนี่ใช่สิ มีนมีอันเดียอันนี้อ่ะบอจีบบอแก่ง่งดุไ่บอองเนบเบ้อบิวบับดีระลนี่ยดุฉบับดีรลุนบารดี้ี่อนอเตียงมนปลาีว่ายังยบนะบอแม่เนาะบอนนีนะบอหนี้นี่ข้างหน้านี่เลยข้างหน้านี่เลยข้างกบเชี่ยบวนนี้ก็บนรถไปดูเยอนี่ลวสอะ่ารถไปด เนี่ยมันยู่เยเนี่ยมเชียมเลยมันยู่ัไเนดไปอาไอาไเอาโตแล้วโตเจ็บยมเจ็บอยู่นี่นะไปเรียกคนเจ็บนี่น้องงานนี้งานขอให้เดี๋ยวเลยกไปลันเอเดเยีลคนไไปเรียเอาเียขวตาลงมากัน มผูกมาพี่น้องเอ้ยมือนี้แล้วใคประตูไปแล้วลงมาลงมาผ่าเจ้ามาน้าเลยผ่านั่นเ้งขึ้นแล้วิอพีไปใช่เกิมให้น้องไปเ้งขึ้นเออไล่ลานมานอนเผาอะไรมือนี้ นี่น้องวิวชิพานอนผ่าโรงพยาบาลน,นัองมีตู้มาหนิสวัสดีค่ะสวัสดีดกน้องวิวบอสิี่นอนนงมีตูนน้นี่วะแม่เนี่ยผ่ามานน่แดกใช่หรอนลางได้หวะไล่ไปลูก อะไรก็คือประเด็นโอเคไปเริ่มผ่าไม่พวดไนี่้วิว<ป>เดี๋ยวเดี๋ยวข้อเข่าทุกข้อข่าสบายดีชาวมอเริ่ม่หลังรถพอไมสบายดีพวดไปนี่เนาะผ่าดิวเนาะ,ะไปลูกไปสบายดีกนสบายดีบิดามหาไามาน ต e ู้จะซื้อยังตู้ซื้อยังอ้าวอยากซื้อตู้วันนี้โดยโดยโอ้นอันมันนี่อันดูอันตู้อันตู้วันนี้โดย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 ได้ได้บริการดีคักขนาดพี่น้องเลยโอ้งามเนาะครั้งแรกได้หนึ่งเทนนมาหนึ่งใช่ใช่ จะเอ้ย้กระปองบาดนเฮ้ยนข้างกดไม่กดไม่ตู้ไดกระงใจกรใจเห็นบนี่มดบันีบอโอ้โหนี่นี่ภัยกินขนมนี่ดย

ใจเ่อยไเฉื่อยกนจเอาคนเหือย่แวะเื่อนี่รก็ไปเใ่โปรจกทงนทงเดียวนี่บอกใงเดียวนกตรงช่งตรงเียนี่มันออกออกล้ใส่ไ เราไม่กินเจ้าก่กินเองเนาะจืดพวนขาลเาีอมหาร์บอนคาราบโซเดียมโซเดียมคือฟงเข้มคือเรากินจางพวกเลยมันต๊ต้องต้องเพิ่มมันจืดพดนะเกลือต๊ะองบรีเกลือมันโต๊ะพ่กไอดตไปให้อตก้นจาง คนเท่าน่ะมันต้องเรือก็ต้องมน้ำตาลจต้องมีที้น้ำตาลต้ไรอยู่่นี้โตะกรตี้อโกตีอใน่ตงกลาง้เกินมันน้ำตาลขาดก็บพราะไรเกินก็เพระได้อ้ธรรมดานะอันนี้นี่เรากินจางเพราะอะไรมันขาดเกลือนร่ขาดเกลือแร่ดูแล้วไปดูว่าน้ำมันมัวน้ำมตัวร ยาดผีปุ้อที่ิวนอนงอทีู่รถดปวดไปรถดเเมจำกี่นี่เลยปานกี่นี้เป็นปานนั่นเลยวะวันน้มาเก็บครขนมดบอืดูนี่อ้าดูนี่เนี่คนขี้ดื้อนะคนิมาเสียแบบนี้

แลเชิญขามาะบกเขานั่งใช่ขามันทั้งหมดแล้วก็ผ่อนปฏนโยค้นสองคนเนาะขามาตะมกกลิบเพียร์ขางหนึ่งใช่กิิบหนึ่ง มันหักปะเกี่ยนอะกิบเดี๋ยวมาเจนโมก็ได้เปรียมองโมก็ิมไปเป็เโ้ยเปรีย้เปิดไพเล่้เปิดไพ่ตัวเดียวเขาวเดียวของเปรียง

nè không nè nhưng mà xuống là tôi chỉ đây vào luôn á ừ ông người phải nghiên màn đó sao đấy bự nhỉ cái tủ trong màu khâu sao đấy sao mà báo từ nào mà mà อย่าลืมเลยอย่าลืมเลยฝากที่นี่ไว้เลยน้ดแหวนรถพอเพื่อนเอ้มาเอามาแล้วมาแล้วโอ้โหปุ่นเด็มาด้ไ่มบอกกอนเก็บมาเมนูเฮียเก็บเก็บสินเลยเก็บสินเก็บสินกี่คนเก็บเลยใส้สิคู่เลยไปไปเรไปยัเพันธยังไมตู้ถาปะ วายไปตัวเลยเดี bye bye ๋ยวมัเดี bye bye ๋ยวลามันอนน้ำด้หรอ่านยบายบายน้องหลาบายสาวกันสบายดีกอนสบายดีกอนมาอยู่บ่มาอยู่มีสามหมอมาอยู่บ่เอาพูดยักไดกันนี่ดิ ไปได้แล้วบิวเออไปละเออไปละเออมาเปิดรถเปิดอันนี้ผ่านทีก่อนอ่ะคืน

กี่แบเฮียน้ำกันเห็นกันเตือนแบบนี้นอนกันบ่อยไปไไปกันเลยนอนอก็ตื่นแน่ดีแกเมันนอนมีตู่ก เอ้ยบิววาแม่ไม่ได้ยังหันไหนลูกใส่แนอนะเต่าคนตัวเ้านะยี่พ่อกินลูกได้แบดนั่นนะคะกินเขาได้แบบอิ่มก็ได้ค่ะจะเน้มปะอิ่มนุ่งกว่าได้ฮะลูกหานน้องใหม่มันจะไทยนี่ได้ดีแบบนี้เนาะ